เชย เชย channel ภูมิใจเสนอ ช่วงเวลาดีๆ ต่อจากนี้ จังหวัดชลบุรี ณ บางแสน ของเล่นของสะสมมือสองกับตลาดนัดคนเดิน twilight ลมเย็นๆ พระอาทิตย์กำลังตกดิน
สวัสดีครับ พบกับเชยเชย channel มาที่บางแสนชลบุรีฮะนี่คือเจ้าสามตา จำชื่อไม่ได้แล้วฮะเขาจะเป็นตัวการ์ตูน character หลักๆ ที่อยู่ในเรื่องของ Buzz Lightyear หรือว่า Toy Story นั่นเองครับสามตาตัวนี้ เป็น basket ครับ bucket popcorn ที่พี่เอได้มาเป็นมือสองครับ จากทาง Universal Japan ครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีเขียนไว้เลยครับว่าจากโตเกียวนี่นะฮะ ครับ จริงๆมันต้องเป็นโอซาก้าสินะฮะ นี่ครับ นี่พี่เอ๋จับมาในราคา 280 บาทครับนี่โอ้โห อย่า มาดูกันเนื้อในกันนิดนึงครับ นี่ฮะด้านใน ใส่ป๊อปคอร์นได้เยอะมากเลยอ้าปากอึ๊บอ้าปากอึ๊บอึ๊บนี่ โอเคนี่ครับนี่ตัวที่หนึ่งนะฮะอ่ะมาตัวที่สองภูมิใจเสนอ นี่ครับอุลตร้าแมนซื้อสำเร็จรูปมาเลยครับ นี่น่ารักมากมีคู่มือนะครับคู่มืออยู่ในนี้ครบเลยในการต่อจิ๊กซอว์แต่ว่าเชยเชย channel ไม่ได้ต่อครับเพราะว่า เขาทำมาให้สำเร็จเลยนี่ให้ดูด้านข้าง นะครับด้านข้างนะ ด้านหลัง ก็เป็นธีมสีขาวแดงครับอุลตร้าแมนสีเหลืองตาสีเหลืองราคาอยู่ที่140 บาทโอ้ยถูกไหมครับราคา140ต่อให้ด้วยนะครับต่อให้เรียบร้อยเลยสวยมากครับนะฮะดูลายครับดูลาย เดี๋ยวมีภาพประกอบให้ดูนะครับเมื่อเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงสวยงามครับแดงขาวและดำสีตัดกันมีโลโก้745 ชิ้นในการต่อทั้งหมด ราคาชิ้นนี้200 บาท เป็นเสร็จวันนี้ก็ช้อปปิ้งในการซื้อของลืมบอกเลยฮะว่าได้มาจากไหน เรามารีวิวที่บางแสนก็ต้องมาจากถนนคนเดินบางแสนครับ200 บาท140 บาทเป็น340อ่ะได้แล้วนะเมื่อรวมกับเจ้าสามตาตัวนี้อีก300ก็เป็น640 บาทครับอ้าว280สิก็เป็น620 บาท เบื้องหลังในการไปเดินตลาดเพื่อหาของเล่นทั้ง3ชิ้นนี้เจออะไรยังไงบ้างกับตลาดคนเดินบางแสนครับไปดูกันครับ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare.
Don't you know? Don't judge me. I just wish he knew.
นี่คือบรรยากาศช่วงประมาณ 6:30 ใกล้ๆทุ่มแล้วนะฮะ ที่ชายหาดบางแสนครับ ถือเป็นถนนคนเดินบางแสนที่เป็นถนนแห่งแรกนะครับ ที่ยังคงเดินกันอยู่ เพราะว่าบางแสนตอนนี้ก็มีหลายที่แล้วครับ เริ่มทำขึ้นมาแข่งขันกันไปนะ ตอนนี้คนก็ อยู่ในช่วงกระแสของโควิดระลอก 4ก็ยังจางๆครับ ยังไม่เยอะมากนัก แต่บรรยากาศสวยมากเลยดูสิฮะ โอ้โหท้องฟ้าแบบนี้มีที่ไหนฮะ เหมือนกันแต้มสีสีชมพูเรื่อยๆบรรยากาศสวยมากครับ กับท้องฟ้าทไวไลท์ หาไม่ได้นะครับ นี่ มาดูครับนี่ครับ นี่ท้องฟ้าที่สวยมากๆเลยอะในช่วงเวลาแบบนี้กับทไวไลท์ อุ้ยเพิ่งเห็นเนาะ
งานแท้300ครับ
นี่เขาดูหน่อย
สายพี่
เหรอ
งานดี
300เหรอเฮ้ยสนใจสนใจอันนี้สนใจเอ๋ชอบป๊อปคอร์น ถ้าถามว่ามันเก่าไหมก็เก่าแหละ นี่ครับ เปิดมาจะเป็นที่ใส่ ป๊อปคอร์นตรงนี้นะเนี่ยฮะใส่ป๊อปคอร์น ก็จะอยู่ในการ์ตูนบัสไลเยียนะฮะ น่ารักเชียว
อันนี้300งาน 2004
ฮะ อันนี้เหรอ
ตัวแรกของกอซิลล่าครับ
เนาะ
ถ้าใครสะสมตัวเนี้ยสมัยก่อน1,000 กว่าบาท2,000เลย ตอนนี้กระแสมันแผ่วไปไง
เหรอ
ครับ
ผมเป็นแก้วน้ำเนาะ
แก้วน้ำตัวแรกครับ
อ๋อแก้วน้ำก็อดซิลล่า300 บาทนะ นี่มีเซ็กซี่หน่อยๆนะก็มีการ์ตูนน่ารักน่ารัก ซอฟนะครับซอฟ บัสไลเยียอุลตร้าแมนนะฮะ
มีฐานตัวฐานอะไรก็ได้
อุ้ยมีก็อดซิลล่า
ฐานอะไรก็ได้
น้องก็อดซิลล่าตัวอะไรครับ
ก็อดซิลล่าตัวละ100ครับ
เหรอมันเป็นยางอะเนาะเอ้ยน่ารักน่ารัก นี่มี4แบบด้วยกันนะฮะ
เนี่ยเป็นฐานอย่างนี้ได้ไหมแค่ไปยืน
กอซิลล่าสวยเลยสวยเลย ถูกใจถูกใจอ่ะ
ได้ไหม
โอ้ยได้ชอบกระจายแน่ๆเลยเนี่ยอ่ะขอดูอีกตัวหนึ่ง เขามีหลายสีเนาะอ่ะมาดูนี่ฮะ อันนี้จะมีออกสี
ผมเอาฐานให้
ทองเป็นก็อดซิลล่ารุ่นเก่านะฮะดูไปดูมาเหมือนตะกรวดกันนะ
ไม่งั้น ก็ตัวละ 100บ้างตัวละ 80บ้าง
นี่ฮะ หน้าเป็นจระเข้เลย นี่ฮะดูสิ
อ๋อไม่มีเลยครับถ้าแบบนี้
หัวสีทอง
ไม่งั้นต้องเป็นอันเนี้ยอันนี้แต่อันนี้มัน
นี่มีเจ้าแมวน้อยด้วยเจ้าแมวน้อย
ก็เล็กใช่
ได้ดูนะน่ารัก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 
Did you get ready
เอ้ยแมวนี่ขายเป็นเส้นหรือขายเป็นตัวครับ
ตัว40 3 ตัว 100ครับ
อ๋อ3 ตัว 100อุ้ยสวยดีน่ารักนะฮะนี่แมวอยู่ในโถด้วย นี่ครับตลาดนัดมันจะมีของเด็ดๆแบบนี้แหละฮะ อันนี้เขาก็ อันนี้40 บาท3 ชิ้น 100นะฮะก็เป็นของในกระบะ อันนี้เป็นของเล่นรถครับ นี่ อันนี้เป็นแนวน้องๆอันนี้เป็นตามแฟชั่น นี่ครับถ้าเกิดใครชอบรถสะสมนะก็มาดูตรงนี้ได้ครับ นี่มีรถเก่ามากเหมือนกันเนาะ อันนี้น่ารักครับ โฟกนี่เท่าไหร่ครับน้อง
120 บาท
เฮ้ยสวยสวยขอดูหน่อย เป็นเหล็กนะนี่ สวยทีเดียวฮะโฟก คนรักคนสะสมชอบนะครับ ยังไม่ตายนะครับปลาเนี่ยยังไม่ตายเอ้าพอถ่ายปุ๊บทานหมดเลย <laughs> อันนี้หน่อยนิดหน่อย หมดแรงแล้ว <laughs> ไหนเอ้าอ๋อต้องโดนแบบนี้เหรอครับ อ๋อตัวเท่าไหร่ครับน้อง
150ครับผม
150อ๋อ ถ้าเกิดสะเทือนเขาจะดิ้นใช่ไหมฮะอ๋อเหรอ <laughs> ชอบชอบชอบ เอาตายแล้วไอ้ตัวนี้มาอยู่บนกระเป๋า <laughs> หนักกว่าเดิมอีก ไอเดียเขาดีนะครับ
Did you get ready in the dark or something?
เป็นตัวต่อนะครับ โอ้ มีรถด้วย มอเตอร์ไซค์แบบิท อุ้ยครบเลยอะมีแบบิทตัวใหญ่ด้วย นี่สวยใช่ไหมครับ แบบิทตัวใหญ่ เสน่ห์ของตลาดนัดเป็นอย่างนี้แหละครับ ไม่ได้คาดหวังเราก็จะเจอ นี่ฮะที่บุญอยู่นี่ครับ
ทำไมอ๋อราคา
อันนี้จากการ์ตูนเรื่องอะไรครับน้อง
อันนี้เรื่องคันไข่ค่ะ
เหรอ ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
อ่า
เฮ้ยสวยดี
Just wish he knew.
อันนี้อยู่ที่400ค่ะ
ครับ
ที่กล่องนะคะ
มีกล่องใช่ไหมอ๋อมันมีแบบมีกล่องไม่มีกล่องเนาะ
ใช่ค่ะ
เสน่ห์ของเล่นนะ นอกจากจะเป็นพวก figure โมเดลแล้ว ก็คือตุ๊กตาเนี่ยครับ เสน่ห์เย้ายวนไม่แพ้กันเลย นี่ เจ้าเท็ดมือสองต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นตุ๊กตามือสองครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าไม่มีค่า แต่บางคนนี่คือของน่ารักสำหรับเด็กๆหนูน้อยเลยฮะ โอ้โห สุดยอดครับ เยอะทีเดียวครับ ที่พันธุ์อะไรครับ
สกัดติด
เหรอฮะ อ๋อ เราเข้ามาแบบนี้ฮะ อ๋อเหรอฮะ
แต่ชอบ
เฮ้ยพี่
ขนมันสั้นดี
นึกว่าของเล่น
แมวครับแมว
<laughs> เฮ้ย น่ารักมาก ขอบคุณมากครับน้อง
ค่ะ
เฮ้ย ขอบคุณครับ โอ้ สุดยอด
หมีแบร์ตัวใหญ่สุด160 นอกนั้น 90 หมดเลยใช่ค่ะ
อันนี้ 160ใช่ไหม แล้วรองเท้าล่ะคะ
รองเท้า90อันนี้คือไซส์กล่องพวกนี้
อ๋อ ถ้าเกิดพี่ซื้อตัวต่อก็ได้เลยใช่ไหม
อ๋ออันนี้ได้เลย
เนี่ยพี่ด้วย อันนี้เท่าไหร่ร้อย
ทาเป็นน้ำยาเคลือบเลโก้ไว้นะคะ
อ๋อเหรอ160ใช่ไหม
ใช่
เออ
แต่ว่าลายนี้เหลือแค่ตัวเดียวนอกนั้นมันจะเป็นลายขาวๆลาย
เหรอ อ๋อขาวๆเนาะ200 บาททุกไซส์ อันนี้เป็นชุดหมาใช่ไหมน้อง หมาเห็นไหม เธอเอาไปใส่ไม่ได้ต้องให้หมาใส่นะ กำลังฮิตโกโกวาจ้า
สองสองเจ็ดใช่ไหม25ค่ะ
25
สามารถใช้คนละครึ่งได้ค่ะ
โอ้ เออ เชยเชย channel ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมวันนี้มีคนติดตาม 800 คนแล้ว ซึ่งต่อไปเราก็ตั้งเป้าไว้ที่จะได้ 1,000 คนเร็วๆนี้แหละนะ ก็ขอขอบคุณครับ คอยติดตามของเล่นของสะสมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ทั้งไทยและญี่ปุ่นนะครับ ที่เชย channel ชอบและก็หวังว่าทุกคนที่เป็นเพื่อนๆของเชยเชย channel จะชอบเหมือนกันครับแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ